ขนมปอดควายจิ๋วหลากไส้ ขายดีตอบโจทย์ลูกค้า ล่าสุดเปิดตัวสองไส้ใหม่ คือปอดควายไส้เคยฉลูหมูสับ และไส้เคยฉลูหมูคั่วกลิ้ง ที่ร้านปอดควาย หนึ่งแปดสี่ห้า ซึ่งมีนายกัมปนาท ภักดีพันธ์ หรือน้องก้าวนะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปี เจ้าของตั้งอยู่ในซอยควนหาญหนึ่ง ตรงข้ามกับวิทยาลัยพยาบาลตรังนะคะ น้องก้าวนะคะ นับเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่เคยทำร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่ และมีความชำนาญในการทำขนมไทยเบเกอรี่ สำหรับขนมปอดควายหรือขนมถังแตกนั้นนะคะ แต่เดิมต้นตำรับจะใช้กระทะเหล็กก้นแบน เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบสอง นิ้วนะคะ ลึกประมาณ สอง นิ้ว นิยมใส่ไส้ถั่วลิสง ไส้มะพร้าว ไส้สังขยา แผ่นใหญ่พับครึ่งนะคะ น้องก้าวซึ่งเป็นผู้ที่ชื่นชอบรับประทานขนมปอดควายมากนะคะ จึงพยายามคิดค้นว่าจะทำอย่างไร ถึงจะทำขนมปอดควายที่มีขนาดเล็กกินได้หมด มีไส้ให้เลือกหลากหลายและร่วมสมัย จึงได้ลองผิดลองถูกมาหลายครั้งนะคะ จนในที่สุดก็ได้ค้นเจอกระทะที่มีหลากหลุม แบบขนมปัญญากิของญี่ปุ่น มีกระทะเหล็กมี สิบแปด หลุมนะคะ เพียงพอต่อการทำขนมปอดควายจิ๋ว นั่นคือจุดเริ่มต้น สำหรับสูตรใหม่ของทางร้านนะคะ จะใช้แป้งข้าวเบายอดม่วง ผสมแป้งสาลี และเติมน้ำกะทิเพื่อทำให้แป้งนุ่มหอมมันมากขึ้น ส่วนไส้ของขนมปอดควายเล็กนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ถึง สิบหก ไส้ อาทิไส้ถั่วลิสง ไส้มะพร้าว ไส้ถั่วแดง ไส้เผือก ไส้หมูแดง ไส้ปลาแห้ง ไส้ผักโขม ไส้ปวดครีมไข่กุ้ง ไส้ข้าวโพด และล่าสุดนะคะก็คือสูตรใหม่ที่ลูกค้าชื่นชอบ คือไส้เคยฉลูหมูสับ และไส้เคยฉลูหมูคั่วกลิ้ง เคยฉลูนะคะ คือกุ้งเคยตัวเล็กๆ และเมื่อลูกค้ารับประทานเข้าไปแล้วนะคะ จะได้รับรสสัมผัสความกรอบนอกนุ่มในของแป้งข้าวเบายอดม่วง ความหอมของเคยฉลู มีความเค็มนิดหน่อยนะคะ และมีความมัน เมื่อกินรวมกันกับแป้งและไส้จะมีความนัว กลมกล่อมลงตัว ส่วนราคานะคะ ขายในราคาชิ้นละ สิบถึงสิบห้า บาท เปิดร้านมาแล้ว หก เดือนนะคะ ผลตอบรับดีมาก ขายได้วันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ชิ้น และกำลังเตรียมเปิดสาขาสองนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หยุดวันพฤหัสนะคะ สั่งได้หน้าร้าน หรือสั่งล่วงหน้าทางแชทเพจ ปอดควายหนึ่งแปดสี่ห้า หรือที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์หกหก ศูนย์เก้าหก สามสองเก้าศูนย์
ใช้แค่เตาเฉยๆพี่แรงบันดาลใจก็มาจากปอดควายบ้านเราเลยครับแค่ว่ามันอันใหญ่ผมกินไม่หมดนะครับ
อ๋อ อืมใช่
แล้วก็ทำให้อันเล็กลงแล้วก็พอ production เดี๋ยวนะครั้งแรกที่ทดลองทำนะครับใช้ไอ้กระทะไข่ดาวเนี่ยครับทำทีนี้พอมันต้องขายจริงครับไอ้กระทะไข่ดาวเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ในการขายจริงนะครับก็เลยว่าต้องหาเตาที่เอามาใช้ใช้ขายจริงได้ครับก็เลย
ครับ อ๋อ อืม
เปิด ไอ จี เล่นไปเรื่อยๆก็เจอเตาปัญญากิแล้วก็หาดูว่าในไทยอ่ะมีคนใช้ไหมมีคนนำเข้าไหมแล้วก็มันมีกลุ่มคนที่เขาขายขนมบ้าบินอยู่แล้วครับใช้เตานี้ทำบ้าบินจี้ขายครับ
อืม
ก็เลยสั่งมาใช้ฮะ
ครับ
ก็เลยเอามาเปิดร้านทุกวันนี้ฮะ
ก็เลยเป็น กับขนมปอดควายลูกเล็กขึ้นมา
ใช่ครับ
ทานได้หมดเพราะว่าถ้าเราซื้อในตลาดนี่คือแผ่นใหญ่ไม่หมดแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
น้องก้าวครับในส่วนของการทำขนมปอดควายขนาดเล็กเนี่ยได้แรงบันดาลใจยังไงบ้างครับ
อ๋อได้แรงบันดาลใจจากตอนเด็กๆอะครับชอบกินขนมปอดควายมากเลยครับแล้วก็ช่วงที่โควิด ว่างๆครับก็ช่วงนั้นก็หลังไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงโควิดหลังโควิดนะครับว่างๆที่ร้านก็อ่าไม่รู้จะทำอะไรก็เลยลองทำขนมปอดควายกินเองที่บ้านอะไรเงี้ยครับก็ตอนแรกก็ทำไซส์ใหญ่ครับแล้วก็หันไปเห็นกระทะไข่ดาวที่บ้านพอดีครับก็เลยลองเอามาทำดูแล้วก็ได้ไซส์เล็กแล้วก็รู้สึกว่าเออมันกินง่ายทานง่ายกว่าอันใหญ่อะไรเงี้ยครับเราก็เลยลองทดลองทำแล้วก็ซื้อเตาโอปันยากิมาทำขายแล้วก็เปิดเป็นร้านปอดควายมินิวันตอนนี้ครับ
อืมกระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
อ่าตอบรับดีมากเลยครับขายดีมากเลยครับตอนนี้กำลังจะเปิดสาขาที่สองที่ตลาดกลางเมืองครับ
ครับผมอ่าทางร้านมีกี่ไส้ครับ
ตอนนี้ทางร้านมีสิบหกไส้ไม่รวมไส้พิเศษอ่าประจำเดือนแล้วก็สำหรับออกงานต่างๆเนี่ยครับ
อืมราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ที่ราคาเริ่มต้นที่ชิ้นละสิบบาทครับ
มีขายผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยไหม
เอ่อมีผ่าน food delivery ครับมี foodpanda กับมี ไลน์ แมนครับผม
อืม ราคาเริ่มต้นชิ้นละเท่าไหร่อ่ะ
สิบบาทครับราคาเริ่มต้นชิ้นละสิบบาทฮะ
อ่าล่าสุดเนี่ยมีการปรับปรุงว่ามีการทำไส้ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ใช้ในส่วนของสินค้า จี ไอ มาคืออะไรครับ
อ่าตอนนี้มีสินค้า จี ไอ ที่ใช้คือแป้งเบายอดมั่วครับที่จะใช้ไปออกงานอ่าตรังคราฟเร็วๆนี้ครับวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เดือนนี้ครับผม แล้วก็มีใช้สินค้าในท้องถิ่นก็คือเคยฉลูจากหาดยาวครับเอามาทำเป็นไส้เคยฉลูแบบอ่าปกติแล้วก็เคยฉลูแบบสมุนไพรเผ็ดๆหน่อยอะครับ
จากการทดลองชิมรสชาติเป็นไงบ้างครับ
ก็อร่อยครับก็คือแป้งเบายอดม่วงเนี่ยมีกลิ่นหอมเอกลักษณ์ของอ่าข้าวเบายอดม่วงเยอะมากเลยฮะแล้วก็เข้ากินคู่ข้าวกับตัวไส้ใหม่เคยฉลูเหมือนกับเราทานกับข้าวสวยร้อนๆเลยฮะ
อ่าถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อหรือว่าจะมาซื้อที่ร้านเนี่ยติดต่อไงบ้างครับ
อ่าร้านก็อยู่อ่าควนหารซอยหนึ่งนะครับ ซอยจะอยู่ตรงข้ามกับอ่าประตูทางเข้าวิทยาลัยพยาบาลตรังเลยครับ เข้ามาในซอยประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรนะครับ ร้านอยู่ขวามือครับ ร้านเปิด อ่า แปดโมงถึงสี่โมงครึ่งครับ ปิดทุกวันพฤหัสครับผม
มีหมายเลขโทรศัพท์ไหมครับ
หมายเลขเรื่องอะไรผมจำไม่ได้ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกหก ครับ ศูนย์เก้าหก สามสองเก้าศูนย์ ครับผม